ในส่วนที่สองนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ทักษะและกระบวนการในการ สนทนาสร้างแรงจูงใจเป็นหลักนะครับ จากในตอนที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องของหลักการ ความสำคัญของมัน แล้วก็การนำไปใช้ในหลาย ๆ วงการนะฮะ ใน part นี้เนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ตัวของทักษะเป็นหลักนะครับ ทักษะที่ว่านี้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราแบ่งง่าย ๆ เป็น สาม ทักษะก็คือการ แสดงความชื่นชม นะก็คือการ affirm หรือ appreciation การใช้คำถามเพื่อทำให้เกิดความตั้งใจ นะครับ แล้วก็การใช้วิธีการให้ข้อเสนอแนะที่เป็นเมนูทางเลือกนะนี่คือคือการใช้ สาม เอ นะฮะ ทีนี้ผมอยากจะมาพูดคุยในเชิงรายละเอียดกันบ้าง ถ้าเราพูดถึง A แรกก็คือ affirm การแสดงความชื่นชมนะฮะ affirm นั้นเป็นลักษณะของการที่เรา นำเอาเสี้ยวที่ดีส่วนที่ดีของผู้ป่วย มาทำให้ปรากฏ เป็นการสนทนาเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อการร่วมมือกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณลุงคนหนึ่งครับ อาจจะเป็นความดันโลหิตสูง แล้วเขาก็อาจจะ เลยนัดไปประมาณสักหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ เพราะว่าอาจจะติดภารกิจต่างๆ เจ้าหน้าที่นะ ก็ควรจะสามารถสนทนาเริ่มต้น แล้วก็สามารถแสดงความชื่นชม ยกตัวอย่างเช่น อ้าวคุณลุงเป็นไงบ้าง กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย อันนี้คือลักษณะของการเปิดประตูเริ่มต้นการสนทนา แล้วคุณลุงเป็นไงบ้างล่ะคะเนี่ยนะคุณลุงอาจจะบอกว่าโอ้ขอโทษด้วยครับ พอดีผมติด ต้องไป ลงกล้ามันสำปะหลังนะพอดีผมมีภารกิจต้องซ่อมแซมบ้านก็เลย ขาดนัดไปหนึ่งสัปดาห์ แต่ยูกยานี่ก็พยายามจะกินให้ครบถ้วน แน่นอนครับพอถึงตอนนี้แล้วเนี่ย พยาบาลก็จะสามารถแสดงความชื่นชมเลยครับว่าเยี่ยมมากนี่แสดงว่าคุณลุงเนี่ยมีความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงตนเองนะ นะ คุณลุงพยายามกินยาให้ครบให้ต่อเนื่อง อันนี้คือลักษณะของการ affirm แสดงความชื่นชมนะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะสอบถาม เกี่ยวกับสิ่งสำคัญในชีวิตเลย ซึ่งเป็นทักษะที่ดำเนินต่อเนื่อง อย่างสอดคล้องกัน แล้วคุณลุงทำไมถึงตั้งใจขนาดนี้ล่ะคะในการดูแลสุขภาพ ลุงก็จะตอบครับว่า โอ้ยไม่ได้หรอกนะลุงยังมีภาระอีกเยอะ ไอ้ลูกคนเล็กก็กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสุดท้าย นะ แน่นอนครับ นอกเหนือจากการที่เราชื่นชมเขาว่าคุณลุง เลี้ยงลูกได้ดีจนลูกกำลังจะประสบความสำเร็จ อาจจะถามต่อไปว่าคุณลุงดูแลลูกยังไง ทำไมคุณลุงถึงเป็นห่วงลูกคนนี้ แน่นอนครับว่าการถามคำถามแบบนี้จะทำให้เกิดความรู้สึกดี และเป็นการเพิ่มความตั้งใจ ด้วยเหตุที่เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของลูกที่เรียนอยู่ปีสุดท้าย แน่นอนครับว่าคุณลุงจะต้องคิดตามมาแล้วว่าลุงตอนนี้เป็นเสาหลัก คุณลุงจะต้องสุขภาพดี คุณลุงจะต้องแข็งแรงและสามารถจะปลูกมันสำปะหลัง หรืออาจจะทำนา หรืออาจจะรับจ้างอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอาจจะต้องลำบากอีกสักหน่อยหนึ่ง แต่ลูกก็ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง สำหรับผู้ป่วยรายอื่นอาจจะมีสิ่งสำคัญในชีวิตแตกต่างกันออกไป บางรายอาจจะกลัวที่จะเป็นโรคเรื้อรัง บางรายอาจจะกลัวที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หรือบางรายอาจจะเป็นห่วงหลานนะ ทั้งหมดนี้หมายความว่าเราสามารถจะใช้การถามเพื่อค้นหาสิ่งสำคัญ และใช้เรื่องนั้นเนี่ยมาผลักดันการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของการใช้ ask ตัวที่สามครับก็คือการ advice with menu การ advice นั้นหมายถึงการให้ข้อเสนอแนะหรือการให้คำแนะนำ แต่การที่เรามีเมนูหมายความว่าเรามีทางเลือก เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเมื่อคนไข้ได้รับข้อเสนอแนะที่เป็นการสั่ง คนไข้จำนวนหนึ่งครับจะต่อต้านและไม่อยากทำ นี่เป็นธรรมชาติของจิตใจของมนุษย์ แต่การที่เราเริ่มต้นด้วยการไปด้วยกันได้ คุยเกี่ยวกับสิ่งสำคัญในชีวิต และสุดท้ายตามด้วยการให้ทางเลือกกับผู้ป่วย จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีโอกาสที่จะรับข้อเสนอนี้ไปใช้ ยกตัวอย่างเช่น เออ คุณป้าคะ เท่าที่ฟังดูเนี่ยคุณป้าเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากเลย ตั้งใจมากเลย แล้วก็เป็นเสาหลักซะด้วยนะ กับหลานสองคนที่คุณป้าดูแลอยู่ตอนนี้ แสดงว่าคุณป้าจะต้องแข็งแรงนั้นเนี่ยถึงจะทำหน้าที่เหล่านี้ได้ อยากจะแนะนำคุณป้าตรงนี้ ซึ่งคุณป้าอาจจะลองเลือกดูนะว่าไหนเป็นไปได้มากที่สุด คุณป้าจะกินยาให้ครบให้ต่อเนื่องหน่อย คุณป้าจะลดข้าวเย็นลงเพื่อลดน้ำหนักด้วย หรือคุณป้าอาจจะตัดสินใจที่ออกกำลังกาย เพื่อทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น นี่คือคำแนะนำแบบง่ายๆ แต่มีทางเลือก ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยนั้นเกิดการคิดต่อครับว่า เอ๊ะ ทางเลือกไหนล่ะ เหมาะสม นะ ไม่ใช่ดีที่สุดนะ เหมาะสมที่สุด เป็นไปได้มากที่สุด แล้วเขาก็จะเลือก เช่น คุณป้าจะตอบว่า อืม คุณหมอคะ ฉันจะกินยาให้ครบก่อน ส่วนเรื่องของการลดข้าวเย็นเนี่ย ฉันคิดอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็จะลองดูถ้าเป็นไปได้ แบบนี้ก็โอเคครับ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าคนไข้จะต้อง ตอบตกลงที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง เพราะหลักการของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยเทคนิคของ MI นี้เนี่ยเกิดจากการที่คนไข้เกิดแรงจูงใจและวางแผนด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เพียงทำให้คนไข้เกิดความอยาก เกิดความตั้งใจ และก็มีข้อมูลให้สักหน่อย การตัดสินใจการเลือกที่จะทำอะไร ขึ้นอยู่กับตัวเขาเลือกด้วยตนเองนะครับ อันนี้ก็คือ กระบวนการที่เราให้ข้อเสนอแนะนะครับ ผมอยากจะพูดถึงในเชิงรายละเอียดของบางทักษะอีกนิดหนึ่งนะครับ มีหลายครั้งเหมือนกันที่เราจะต้อง คุยในสถานการณ์ที่ยุ่งยาก เช่นเป็นผู้ป่วยที่ไม่ค่อยร่วมมือ เป็นกลุ่มคนที่ อาจจะน้ำหนักเกิน น้ำตาลเกิน แต่ก็ไม่ได้มีความตั้งใจเสียทีนะครับ เราอาจจะทำให้กระบวนการทั้งสามทักษะทั้งสามนี้เข้มข้นขึ้น ด้วยการใช้ทักษะที่ มีรายละเอียดมากขึ้น เช่น ในคนที่ไม่ค่อยจะร่วมมือกับเรานะฮะ เราอาจจะเน้นการแสดงความชื่นชม พูดคุยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ดี มากกว่าพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขายังทำไม่ได้ เช่น เขาอาจจะลดข้าวเย็นได้ แต่มื้อ มื้อเช้ามื้อเที่ยงยังกินเยอะ มียาอยู่ห้าชนิด กินได้อยู่สี่ชนิด อีกชนิดหนึ่งขาดอยู่เรื่อย เจ้าหน้าที่ควรจะชื่นชมเขาว่า เขาลดข้าวเย็นได้ ส่วนมื้อเช้ามื้อเที่ยง เดี๋ยวค่อยคุยกัน ชื่นชมครับที่เขากินยาตั้งสี่ชนิดได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ส่วนการกินชนิดที่ห้านั้นเป็นเรื่องที่ อ่ะคุณหมออาจจะรอเวลารอความตั้งใจนะครับ อันนี้คือการนำเอาการชื่นชม ในแบบที่มีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น สำหรับการแสดงความ ชื่นชมนี้จะว่าไปแล้วทำได้เรื่อยๆนะฮะ ในแต่ละครั้งที่คนไข้มาหรือแม้กระทั่ง ระหว่างที่คุยสนทนาในเรื่องอื่นก็ตาม สำหรับทักษะตัวที่เราเรียกว่าการใช้คำถามคือทักษะตัวที่สองนั้นนะฮะ นอกเหนือจากการถามเกี่ยวกับสิ่งสำคัญแล้ว บางครั้งเราจะต้องถามเกี่ยวกับ สิ่งที่ทำให้เขาตึงเครียด เพื่อเพิ่มความตั้งใจด้วย ซึ่งในบางครั้งเราก็ทำกันอยู่ ซึ่งเราเรียกกระบวนการแบบนี้ในหลายรูปแบบครับ เช่น การสร้างความขัดแย้งในใจ ด้วยการถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาตั้งใจ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติ คุณป้าฟังดูแล้วคุณป้าเองเนี่ยอยากจะมีสุขภาพดี แต่มันขัดแย้งกันนะกับที่คุณป้าเนี่ยกินยาไม่ค่อยครบ คุณป้าคิดยังไงบ้าง การถามแบบนี้แน่นอนครับคุณป้าจะเกิดความเครียด แต่เป็นความเครียดที่พอรับได้ และจะทำให้เขาคิดพิจารณาครับ เอ ฉันมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มไหม นี่คือการใช้คำถามที่มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ บางครั้งเราจะถามในสิ่งที่ตอบได้ยากหรือไม่อยากตอบ เช่นเรื่องหนี้สิน การพนัน สุรา ยาเสพติด ถ้าเป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่หรือพยาบาลอาจจะใช้วิธีการถามที่เรียกว่า ask for permission คือการถามโดยขออนุญาตก่อนนะขอโทษนะคะคุณลุงสุราเป็นเรื่องส่วนตัว แต่หนูเป็นห่วงคุณลุง ขอคุยเรื่องนี้หน่อยไม่ทราบคุณลุงรังเกียจไหม การขออนุญาตคุยแบบนี้ร้อยทั้งร้อยครับ คนไข้จะแสดงความร่วมมือ และรู้สึกดี โอกาสที่เขาจะร่วมมือและปฏิบัติตัวก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของการให้ข้อเสนอแนะนั้นในรายที่ยุ่งยากซับซ้อนหรือว่าต่อต้าน ผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องเน้นมากนะแค่ให้ข้อมูลพื้นฐานก็พอ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าคนเราเกิดแรงจูงใจจริงๆ เขาก็จะสอบถามคนอื่นครับ เปิดหนังสืออ่าน ค้น Google นะหาข้อมูล เดี๋ยวนี้ข้อมูลแหล่งข้อมูลมีอยู่เยอะแยะ ขอเพียงเพียงแต่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองเท่านั้น เขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้นะครับนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมอยากสรุปครับว่าเอ่อเรื่องของทักษะที่จำเป็นนั้นเนี่ยมีสามทักษะ การชม การถาม และการให้ข้อเสนอแนะนะครับ ในบรรดาสามทักษะนี้ ทักษะชมสำคัญที่สุด ถ้าชมได้ร่วมมือครับ และเมื่อร่วมมือเขาก็จะเอาความรู้เอาข้อมูลที่เราให้ไปปฏิบัติได้ ส่วนการถามให้ฉุกใจคิดนั้น ถ้าสามารถล้วงลงไปยังสิ่งสำคัญในชีวิตของเขาได้เนี่ยยิ่งดี ทักษะตัวสุดท้ายการให้ข้อเสนอแนะนั้น เราให้ข้อมูลโดยพื้นฐาน ถ้ามีเวลา แต่ถ้าเกิดเวลามีน้อย เราไม่ต้องใช้เวลากับส่วนนี้เยอะก็ได้นะครับ ไปเน้นในเรื่องของการชื่นชมและการคุยเกี่ยวกับสิ่งสำคัญในชีวิต ซึ่งจะทำให้คนไข้เกิดความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามทฤษฎีที่ผมได้เคยบอกไว้ว่าเป็นทฤษฎีที่เรียกว่า state of change นะในคนที่ยังลังเลมองไม่เห็นปัญหา เมื่อเกิดความตระหนักรู้ เขาก็จะคิดครับว่าเรื่องนี้สำคัญนะ และเกิดการตัดสินใจที่จะวางแผนปฏิบัติตนเอง ดังนั้นการคุยกันในครั้งแรกๆ ผู้ป่วยอาจจะยังมองไม่เห็นว่า น้ำตาลสูงสำคัญยังไง แต่พอรู้สึกว่าชีวิตเขาสำคัญต่อลูกต่อหลาน เริ่มคิดครับว่าเขาต้องแข็งแรงกว่านี้ เขาก็จะตัดสินใจดูแลตัวเอง เมื่อทำได้นานๆที เราก็ชื่นชมเขา เขาก็จะทำได้บ่อยขึ้น พอบ่อยขึ้น สุขภาพดี เจาะเลือดออกมาดี ชื่นชมเขา เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา คนไข้จะสะสมความตั้งใจความรู้สึกที่ดี และเปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่างมั่นคงนะในระยะยาวนะครับ